โอเคครับ นะฮะ ถือว่า ยังไม่ลืมกันเนาะนะครับ โอ้โหเสียงกรี๊ดดังมากเลยทีเดียว <laughs> วันนี้นะครับดีใจมากเลยนะครับที่ได้กลับมาขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะแต่ก่อนนะครับหลายๆคน ยังจำได้ไหมเอ่ยภาพที่ริทเคยเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ขอนแก่นเนาะ นะ แต่ก่อนก็ ประกวดเฟชชี่นะครับนะจำได้ไหม จำได้เนาะตอนนี้ก็เป็น ริทเดอะสตาร์ไปแล้วนะครับแต่ว่าหัวใจก็ยังรักคนขอนแก่นเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ เมื่อกี้ก่อนมาร้องเพลงที่นี่นะครับแอบแวะไปคณะแพทย์นะครับไปคณะแพทย์ไปหาเพื่อนๆมา อะไรครับ เงิน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมยอดจริงๆนะครับ พวงมาลัยพวงนี้ สร้อยคอทองคำเส้นนี้หนักมากเหลือเกินเดี๋ยวขอฝากไว้นิดนึงนะครับเพราะว่า อาจจะมีการแดนซ์เกิดขึ้นบนเวทีนี้ นะจ๊ะ อ่ะเล่ากันก่อนนะครับกลับมาที่นี่แอบไปหาเพื่อนที่คณะมานะบอกว่าคิดถึงมากเลยนะครับคิดถึงคณะแพทย์นะครับคิดถึงมหาลัยขอนแก่นแล้วก็คิดถึงจังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ว่าวันนี้ได้มาเยี่ยมนะครับก็ถือว่า เป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่นหายคิดถึงเลยทีเดียวเนาะ นะครับ อย่างเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ได้กลับไปบ้านนะครับไปที่ร้อยเอ็ดนะครับไปนอนค้างที่บ้านคุณยายกับญาติๆก็ผูกนะครับเป็นเขาเรียกว่านะสู่ขวัญเนาะแบบว่าชาวอีสานของเรานะครับผูกให้อย่างนี้นะครับก็ ชื่นใจเนาะกลับบ้านทั้งทีถือว่าคุ้มนะครับรอบนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น กรี๊ดดังสิเขาเขิน นะ ก็ต้องบอกว่า ชาวขอนแก่นนะครับน่ารักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ อยากจะบอกว่าสมชื่อนะครับที่แบบว่าเขาบอกว่าคนขอนแก่นหน้าตาดีเนี่ย ถูกต้องเนาะ รู้จัก โตโน่เดอะสตาร์ไหมครับ ณเดชน์ณเดชน์ สิงโตเดอะสตาร์นี่ รุจเดอะสตาร์ นะครับแล้วก็พี่น้องที่นี้เดอะสตาร์ทุกคนน่าจะดีหมดเลยนะ แม่ อ่ะวันนี้คุยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะครับช่วงนี้ ไม่สบายนะครับ จ๋า ขวดนี้ของเซน อ๋อขอบคุณนะครับ ลิศอาจจะกินของเซนไม่ได้นะครับเพราะว่าเซนมีเชื้อแก้มบวมอยู่ในตัวนะครับ เอาไปติดต่อกันได้นะครับ
หนูขอขวดค่ะหนูขอขวด
อะไรนะ
อยากได้ขวด
อยากได้อีกแล้วเหรอ
อยากได้ขวด
เชื่อไหมครับว่าเวลาลิศกินน้ำบนเวทีทีไรนะครับจะต้องมีคนขอขวดน้ำเพราะว่าเขาถือเป็นพิธีว่าเป็นการจูบปากลิศทางอ้อม นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการผิดผีนะครับขออนุญาตเก็บ ทำไมอ่ะ โอ้ อยากจูบปากนิดเหรอ ไม่ดีมั้งนะครับก็ เก็บปากนี้ไว้ให้กับคนที่รอคอยดีกว่านะ ครับ ซิงเกิลแรกนะครับ How to ผ่านไปแล้วนะครับก็เป็นแนวแบบว่าจีบคนไม่เป็นนะครับ ครับ ทิชชู่ก็จะเอา มันใช้ทำอะไรได้เหรอครับ ใครจะเอาใครจะเอา ฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะ แม่ อยากจะบอกว่าชาวขอนแก่นนี่น่ารักจริงๆนะครับชอบอ่ะ ชอบอ่ะ ถ้าชอบแล้วไม่กล้าจีบทำไงอ่ะ อะไรนะ ดังๆหน่อย ชอบก็จีบใช่ไหมครับ พูดแล้วนะ งั้นลิศชอบก็จีบเลยนะครับ